สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เจอบ่อยค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือการที่เราใส่ auto fill ไม่ได้นะครับ auto fill ก็คือการตรงมุมขวาเนี่ยปกติเวลาเซลล์เซลล์หนึ่งเวลาเรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย Excel เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานโดยการ auto fill นะครับ ซึ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะต้องมีให้เรากดเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ฮะ ตรงมุมขวาล่าง แต่ตอนนี้เราไม่มี ฝั่งนี้ที่เป็นเดือนก็ไม่มีนะ มันหายไปครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดมันออกมานะครับทำยังไง ก็คือ กดไฟล์ เลือก Option เลือก Advanced นะครับ แล้วก็ไปกด Tick Mark อันที่สามนะครับ Enable Free Handle and Cell Drag and Drop กดโอเคดูครับ มาแล้วฮะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์แล้วนะครับ ให้กดลากอย่างเดียว แต่นี้มันไม่เป็นไม่เป็นซีรีส์ใช่ไหม ให้เราเลือกอันที่สองครับ จะเป็นซีรีส์ ลองทำอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเดือนครับ drop ลงมา เรียบร้อย แค่นี้เอง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ